วันนี้มาดูการต่อสายนะครับ Pressure MIK-P300 นะครับ ตัวนี้จะเป็นย่าน 0 ถึง 600 บาร์นะครับ Output 420 มิลลิแอมป์นะครับ ไฟ 24 โวลต์นะครับ วิธีการต่อนะครับ ตัว Pressure จะมีสายออกมา 2 เส้นนะครับ คือบวกนะครับ คือ 1 กับ 2 นะครับผม ก็คือสาย 1 เนี่ย ให้เราเอาไฟบวก 24 โวลต์เข้าไปนะครับ สาย 1 นะ แล้วก็สายที่ 2 เนี่ย ให้เอามาเข้าตัว controller เนี่ยเอามาเข้าขั้วบวกนะครับ แล้วก็สุดท้ายขั้วลบของ controller ก็เอาไปเข้าที่ supply ลบนะครับ เป็นการครบวงจรต่อเป็นอนุกรม 2 สายนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูการสเกลค่านะครับ สเกลค่าเนี่ย ตอนนี้ผมสเกลตามย่าน pressure นะครับ อันนี้เข้าฟังก์ชัน 420 นะครับ ของตัว controller นี่ครับ pressure scale high ผมตั้งไว้ 600 นะครับ scale low ตั้งไว้ที่ 0 คือเราตั้งยังไงก็คือเราก็มาดูตัวนี้ฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ย่าน 0 ถึง 600 บาร์นะครับ 60 มิลลิ MPa เท่ากับ 600 บาร์นะครับผม นี่ ก็มาตั้งสเกลตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าเขาก็จะออกมานะครับ เนี่ย อันนี้คือค่านะครับ ก็คืออยู่ที่ 0 นะครับ ก็คืออยู่ที่ 0 สัญญาณ 420 มานะครับ ผมลองถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กตัว pressure นะครับออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีไฟเลี้ยง เดี๋ยวเราก็จะมาดูนี่เห็นไหมฮะ pressure ไฟเลี้ยงไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยงไม่มีแล้วนะ สัญญาณจากเซนเซอร์ตรงนี้ก็จะไม่ส่งมา controller ก็จะไม่รับสัญญาณนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ